ฮะ น้องเล่นแรงนั่นนี่ทำดูทำดูทำ
พี่เต้างง
เป็นได้เต็ม <laughs> น้องเล่นด้วย น้องเล่นด้วยนี่เลยฮะ น้องเล่นด้วยนะครับไอ้น้องเล่นด้วยดิ ฮะ น้องเล่นแรงนั่นนี่ทำดูทำดูทำ เออน้องเล่นด้วยก็ไม่ได้ ลีลาลีลา ลีลาจริงๆเอาเต๋าจัดการ เต๋าจัดการเลย ดูเต๋าดูเต๋าดูเต๋า จัดการเต๋า อืมอืมอืมคุณชายติม อืม ดูตา ดูเต่าเอียงคอเต่าเอียงคอลูก
<laughs> ติมไทยกับติมนะ ดูทำดูทำ
เต่าไปไหนลูกฮะ พี่ติ๋มไม่เล่นด้วยเหรอฮะ น้องเต่านะเดี๋ยวพี่ติ๋มทำเนาะให้พี่ติ๋มทำ เอาพี่ติ๋มมันทำเนี่ยนะพี่ติ๋มอืม มือได้ที อ่ากัดปอเจ็บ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  อืม นี่ลาต้าลาต้า อืม